พร้อมแล้วชมน้องคนต่อไปได้เลยครับผมคนต่อไปเอาค่าตัวเบาๆกันก่อนเนาะ จากที่15ใบเทาต่อกันเลย15ใบเทาคนต่อไปพี่จอยจดเลขไว้ด้วยนะ15ใบเทาคนต่อไปครับผมเป็นน้องผู้หญิงกันแล้วคนนี้จะเป็นสีตุ่นตุ่นตุนตุนหน่อยนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาถึง28ใบเทาครับผม คนนี้รหัส5322เป็นน้องผู้หญิง ซึ่งสีของน้องนะครับไม่ใช่ดำล้วนนะครับน้องจะเป็นสีมันมีลายเสือนิดนึงนะครับผมมีสีแซมส้มนิดนึง มีสีแซมส้มนิดนึงเป็นน้องผู้หญิงนะครับเป็นน้องผู้หญิง นะครับผมใครแคปก่อนได้ก่อนเลยนะครับสำหรับเกรดเลี้ยงเล่นจะบอกก่อนเลยว่าสำหรับเกรดเลี้ยงเล่นเนี่ยมาเร็วไปเร็วนะครับมาเร็วไปเร็ว นะครับผมเพราะฉะนั้นเห็นแล้วต้องรีบเห็นแล้วต้องแคปทันทีนะครับ5322สำหรับน้องคนนี้น้องผู้หญิง15ใบเทาเท่านั้น15ใบเทา5322จริงๆ ในหน้าไลฟ์เนี่ย ในหน้าไลฟ์จะค่อนข้าง ในหน้าไลฟ์เนี่ยซึ่งจะเป็นค่อนข้างไอ้นี่ชัดเจนมากกว่านะครับผม น่ารักไหมน่ารักไหม ขอสินค้าหน่อยเอาขนฟู ขนฟูยังกดสั่งได้นะครับผมโดนขนฟูยังกดสั่งได้นะครับตัวนี้อยู่ในตะกร้านะครับผมอยู่ในตะกร้า TikTok เลยปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนฟู นับครั้งที่1สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับนับครั้งที่1สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้15ใบเทานับครั้งที่2นะครับนับครั้งที่3นะครับผม นับครั้งที่4เป็นสีแบบนี้นะครับผมเป็นสีแบบนี้นับครั้งที่5นับครั้งที่6นับครั้งที่7ไม่ใช่ดำล้วนนะครับนับครั้งที่8นับครั้งที่9และให้นับครั้งที่10ครับผมสำหรับคนนี้นับครั้งที่10นะเป็นน้องผู้หญิงนะครับ15ใบเทาเป็นสีออกแบบว่านี่ดำแต่ว่ามีแซมส้มๆลายเสือนิดนึงด้านหลังนะครับส่วนน้องคนนี้ทวนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับฝั่งนี้ที่ยังมาไม่ทันคนนี้15ใบเทานะครับ15ใบเทาคือน้องคนนี้ต้องบอกก่อนว่า15ใบเทาเนี่ย เพราะว่าฟันล่างนะครับผมยื่นนิดนึงนะครับไม่ตรงตามมาตรฐานประกวดเท่าไหร่นะครับก็เลยตีให้เป็นเกรดเลี้ยงเล่นไปเป็นน้องผู้ชายแต่หน้าแบนมากนะครับหน้าแบนๆหักๆเลยนะครับหน้าแบนๆหักๆสำหรับสีนี้นะครับผมส่วนถ้าใครอยากได้ขนฟูนะครับกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับอยู่ในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วคนนี้แคปภาพมาด่วนๆเลยนะครับ15ใบเทาสำหรับน้องผู้ชายคนนี้นะ สำหรับน้องผู้ชายคนนี้15ใบเทาสีขาวคนนี้นะครับ สีขาว15ใบเทาครับ
รหัส522ค่ะ
ฮะ
รหัส5328
5328นะครับแคปภาพ5328 5328นะครับ5328แคปภาพกันได้เลย15ใบเทากดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับตัวนี้นะครับบำรุงเส้นขนบำรุงข้อสะบ้าอาจจะบอกว่าตัวนี้ของเราอ่ะ ใครที่มีปัญหาข้อสะบ้าให้กินตัวนี้ครับผมใครที่มีปัญหาข้อสะบ้าให้กินตัวนี้ก่อนนะครับ7-15 วันเนี่ยเดี๋ยวเห็นผลแน่นอนจริงๆเห็นผลตั้งแต่7วันแล้วตัวนี้ช่วยบำรุงข้อสะบ้านะครับน้องที่มีปัญหายกขาให้กินตัวนี้ก่อนหลายท่านยังไม่ทราบว่าตัวนี้คือ Q Oil แบบ 100% นะครับตัวนี้คือ Q Oil แบบ 100% นะครับตัวนี้200 ml 1,350 บาท 200 ml ซึ่งถือว่าถูกมากสำหรับ Q Oil นะครับของเราไม่ใช่ Fish Oil นะสำหรับตัวนี้ของเราไม่ใช่สำหรับ Fish Oil นะครับสเปรย์ที่ฉีดที่ร้านให้น้องคือตัวนี้ครับผมสเปรย์พอยตัน320 บาท ตัวสเปรย์พอยตันฉีดก่อนหวีทุกวันนะครับฉีดก่อนหวีได้ทุกวันเลยกดสั่งในตะกร้าได้เลยอ่ะคนต่อไปมาเลยอ่ะคนเมื่อกี้นี่
รหัส
สำหรับคนต่อไปน้องผู้ชายนะครับน้องผู้ชาย5321 5321ครับผม5321นะครับผมคนต่อไปน้องผู้ชาย5321นะครับผม5321นะสำหรับคนนี้5321สำหรับคนนี้นะครับ5321นะเป็นน้องผู้ชายนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับเป็นน้องผู้ชายนะ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับสำหรับสเปรย์ปักตะกร้าให้แล้วนะครับสเปรย์ฉีดขนปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วกดสั่งในตะกร้า TikTok Shop นะครับกดสั่งในตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะครับ320 บาทนะครับ320 บาทใช้ดีจริงนะครับ สำหรับน้องผู้ชายคนนี้นี่25ใบเทานะครับผม25ใบเทานะครับ25ใบเทาแต่ขอในไลฟ์นี้จัดไปแค่20ใบเทาเท่านั้นนะครับเฉพาะในไลฟ์นี้จบไลฟ์แล้วไม่ได้แล้วนะครับจบไลฟ์แล้วไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับรหัส5321ให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับผมจบแล้วคือจบนะครับ5321จาก25ใบเทาจัดไปแค่20ใบเทาเท่านั้นเฉพาะในไลฟ์5321นะ เป็นน้องผู้ชายเนาะเป็นลูกชายนะครับ ใครได้ก่อนก็คือได้โอ้โห20ใบเทาทุกคนนะครับผมจาก25นะครับจาก25จาก25ใบเทานะครับจาก25ใบเทานะครับ20ใบเทาเฉพาะในไลฟ์นี้ถ้าจบไลฟ์แล้วก็คือเป็น25ใบเทาเท่าเดิมนะครับเป็น25ใบเทาเท่าเดิมต่างจังหวัดก็สามารถส่งได้นะครับส่งใกล้ไกลยังไงต้องชำระค่าส่งไหมก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าเป็นจังหวัดไหนเนาะ ตัดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ด้วยนะครับสามารถตัดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ด้วยนะครับคนนี้20ใบเทาจาก25ใบเทาเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นให้พิเศษนะครับให้พิเศษนะครับมานับกันหน่อยดีกว่านับครั้งที่1นะครับ5321นับครั้งที่2สำหรับใครจะแคปภาพ5321ครับ ตัวขนฟูอยู่ในตะกร้า นับครั้งที่3สำหรับใครจะแคปภาพนะครับผมคนนี้ นับครั้งที่4นะครับสำหรับใครจะแคปภาพน้องคนนี้นะครับ นับครั้งที่5นะครับผมสำหรับใครจะแคปภาพน้องคนนี้ นับครั้งที่6นะครับผมน้องผู้ชาย นับครั้งที่7ครับผม นับครั้งที่8นะครับ นับครั้งที่9และครั้งสุดท้ายนับครั้งที่10ครับผมนับครั้งที่10แล้วนะครับผม จบแล้วนี่คือไม่ได้แล้วนะก็เป็น25ใบเทา สำหรับขนฟูยังไม่มีเลยครับยังไม่มีส่วนลดนะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับมาคนต่อไปกันเลย คนต่อไปเป็นน้องปอมปอมน้องปอมปอมน้องปอมแปม ฮัลโหล วันนี้แบล็คแทนเกรดเลี้ยงเล่นมีให้ดูเยอะมากนะครับผม มีให้ได้เลือกได้ชมกันอยู่ สำหรับบ้านไหนยังไม่มีกรรไกรตัดเล็บนะครับที่ตัดเล็บให้น้องๆเนี่ย ตัวนี้นะครับ119ตัวนี้จะเป็นสีที่สวยงามหน่อยนี่มีหลายสีนะครับสีชมพูก็มีตัดเล็บทำเองที่บ้านได้เลยนะครับสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ สำหรับกรรไกรตัดเล็บนะแบบนี้
มีตะวัน
ก็มีตะไบให้ด้วยรุ่นนี้ มีตะไบให้ด้วยนะครับ ตัดแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมครับง่ายมาก ใครบอกว่าตัดเล็บน้องหมายากมันไม่ยากนะครับง่ายจริงๆนี่119 บาท119 บาทนะครับผม ฉีดเยอะๆฉีดลงไปเยอะๆก่อน 119 บาทนะครับ ตัดโชว์กันไปเลย ตัดโชว์กันไปแบบนี้เลยนะครับ เลี้ยงเล่นหน้าหมีไหมครับตอนโตไม่หมีครับผม ไม่หมีครับ
เบล
แต่แก่ตัว
ให้ขอยืมกล้องไปถ่ายรูป
แต่ถ้าแก่ตัวมาแล้วหมีสวยนั่นคือกำไรของลูกค้านะครับ
อีกตัวหนึ่ง
อยากได้หมีเริ่มต้นที่เกรดโชว์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใส่ไม่เป็นไร ไปใส่ก่อน อยากได้หมีให้เลี้ยงเกรดโชว์ไปเลยนะครับ แต่ของเราไม่ขี้เหร่แน่นอนแต่เราไม่อ้างสรรพคุณเกินจริง เราไม่ขายฝันครับผม เลี้ยงเล่นก็คือเลี้ยงเล่นเดี๋ยวจะขายฝันอู้เลี้ยงเล่นหน้าหมีแล้วของเราหน้าหมีทุกตัวอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ มาสำหรับคนนี้นะครับน้องผู้ชายเหมือนกันคนที่2แล้วนะครับ5326นะครับ5326น้องผู้ชาย5326คนนี้นะครับ25ใบเทาเช่นกัน25ใบเทาเช่นกันนะครับ คนนี้ไม่จัดโปรให้คนเมื่อกี้20ใบเทานะครับคนนี้25ใบเทาสำหรับน้องผู้ชายสีแบล็คแทนเนาะเป็นน้องที่มีคิ้วนะครับมีถุงเท้าอะไรชัดเจนแล้วก็ข้างๆตัวเล็กด้วยนะครับหน้าก็ทรงประมาณนี้เลยนะครับ หน้าทรงประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆเกรดเลี้ยงเล่นเนี่ยก็ค่าตัวประมาณนี้เนี่ยก็จะมีการรับประกันสุขภาพ30วันเช่นกันเหมือนน้องทุกๆเกรดนะครับผมมีใบเพชรดีกรีเหมือนกันทุกอันนะครับเวลาเราจะหวีขนก็ค่อยๆหวีอย่างนี้นะครับทิ่มแล้วถอยทิ่มแล้วถอยแต่ถ้ามีสเปรย์จะดีมากๆเลย นะครับถ้ามีสเปรย์พอยตันนะครับฉีดก่อนหวีทุกครั้งนะครับ เหงียนหน้าไปไหนลูกเหงียนหน้าไปไหนลูกคนนี้เป็นน้องผู้ชายแคปภาพกันหรือยังเอ่ย5326นับครั้งที่1นะครับ5326นับครั้งที่2 5326นับครั้งที่3 5326นับครั้งที่4 5326นับครั้งที่5 5326นับครั้งที่6 5326นับครั้งที่7 5326นับครั้งที่8 5326นับครั้งที่9และนับครั้งสุดท้าย5326นับครั้งที่10สีขาวมีครับ15ใบเทาน้องผู้ชายครับผม มีคนเดียว15ใบเทามีคนเดียวนะครับเร็วคนไหนเร็วคนนั้นได้นะครับ15ใบเทามีคนนี้คนเดียวเหตุผลที่ปล่อย15ใบเทาหน้าสวยเวอร์ขนาดนี้เพราะว่าฟันล่างน้องนะครับผมไม่ตรงกับฟันบนนิดนึงเหลื่อมนิดนึงเองนะครับผมนี่ให้ดู มีความเหลื่อมนิดนึงจิ๊บนิดเดียวถ้าไม่เปิดก็ไม่เห็นน้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับผมแต่จัดให้15ใบเทาได้สวยขนาดนี้สำหรับใครที่เอาไปเลี้ยงแบบเลี้ยงเล่นๆสวยๆหน้าแบนๆหักๆเนี่ย บอกเลยว่าคนนี้นะครับน้องผู้ชายได้เลย15ใบเทานะครับมีคนเดียวเนาะ มีคนเดียวนะครับมีคนเดียวนะครับเจ้านี้หน้าแบนมากเลยหน้าแบนไปไหนแล้วอะหน้าแบนไปไหนครับหน้าแบนไปไหนครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ15ใบเทานะครับสำหรับน้องคนนี้มีคนเดียวแคปภาพได้เลยนะครับ คนนี้นะครับคนนี้นะครับ นี่เห็นไหม15ใบเทามีคนเดียวนะครับเป็นน้องผู้ชายนะครับ คนต่อไปใครที่ยังไม่โชว์ตัวใครที่ยังไม่โชว์ตัว ตัวเมียมาแล้วผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงมาบ้าง ผู้หญิง25ใบเทา5327เมื่อกี้5326 5327คนนี้เป็นลูกสาว ใครอยากได้ลูกสาวสีแบล็คแทน25ใบเทาเนี่ยมาแล้วนะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ จำรหัสให้ดี5327นะครับ5327น้องผู้หญิงนะครับคนนี้นะ คนนี้เป็นน้องผู้หญิงน่ารักไหมครับว้าย หน้าตาสัตว์สวยหน้าสั้นสวยมากเลย25ใบเทานะครับคนนี้เป็นลูกสาวนะครับสี black and tan นะครับคนนี้เป็นลูกสาวสี black tan นะครับ เป็นลูกสาวนะครับเป็นลูกสาวสี black tan นะครับ สีจะชัดขึ้นนะครับเมื่อโตขึ้นนะเดี๋ยวสีน้องจะชัดขึ้นกว่านี้นะ นี่ มีคนให้หน่อยมีคนให้หน่อย25ใบเทานะครับนับครั้งที่1ครับผม25ใบเทานับครั้งที่2เป็นน้องผู้หญิงหน้าตาน่ารัก25ใบเทานับครั้งที่3นะครับ25ใบเทานับครั้งที่4 25ใบเทานับครั้งที่5 25ใบเทานับครั้งที่6ครับผม25ใบเทานับครั้งที่7 25ใบเทานับครั้งที่8นะครับ5323ไอ้5327ผู้หญิง25ใบเทานับครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่
เก้าค่ะ
9และครั้งสุดท้ายแล้ว25ใบเทา
นะ
5323นับครั้งที่10แคปภาพด่วนๆแคปภาพด่วนๆสำหรับน้องคนนี้สำหรับน้องคนนี้ แคปภาพด่วนๆเลยนะครับสี black tan นะครับสี black tan นะครับนะ มาคนนี้คนนี้ก็ผลดี5324 5324เหรอครับ5324เป็นน้องผู้ชายขนดีนะคนนี้ ขนดีแต่เรามาในคอนเซ็ปต์เกรดเลี้ยงเล่นอยู่แล้ววันนี้นะครับ25ใบเทา จบแล้วจบเลย25ใบเทาครับผม เรามาในคอนเซ็ปต์เกรดเลี้ยงเล่นอยู่แล้วครับวันนี้25ใบเทาครับ หน้าตากระมุกก็มีเห็นแต่คิ้วเหมือนคนตาตี่ มองเห็นแต่คิ้วเลย คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับ ใครทันคนนั้นคือก็ทัน <laughs> สำหรับชุดนี้นะครับ25ใบเทานะครับ25ใบเทาน้องผู้ชายนะครับ5324 5324เกรดโชว์เริ่มต้นที่35ใบเทาขึ้นไปครับผมถึง85ใบเทา นะครับ35ใบเทาถึง85ใบเทาขึ้นไปสำหรับน้องคนนี้5324เป็นน้องผู้ชายนะครับเห็นไหม เป็นน้องผู้ชายสี black tan นะครับเป็นน้องผู้ชายสี black tan ก็ตัวเล็ก2เดือนเนาะ ตัวเล็ก2เดือนนะครับเรามานับกันดีกว่าแคปภาพ5324นับครั้งที่1ครับผม5324นับครั้งที่2 5324นับครั้งที่3ครับผม5324นับครั้งที่4 5324นับครั้งที่5 5324นับครั้งที่6อย่าลืมขนฟูนะครับ5324นับครั้งที่7 5324นับครั้งที่8ครับผม5324นับครั้งที่9และนับครั้งสุดท้าย5324นับครั้งที่10ครับผมน้องผู้ชาย สีแบล็คแทนนะครับสีแบล็คแทนนะครับอย่าลืมผลิตภัณฑ์ขนฟูนะครับอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วจัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับขนฟูจัดส่งรอบพรุ่งนี้เช้าให้ครับอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวขนฟูนะครับแชมพูก็พร้อมกันตอนนี้ของหมดนะครับกำลังมาแล้วเดี๋ยวรอแพ็คเลยนะครับกำลังมาแล้วเดี๋ยวรอแพ็คเลยทั้งแชมพูแล้วก็ขนฟูนะ ทั้งแชมพูแล้วก็ขนฟูดูหน้าใกล้ๆครับผมดูหน้าใกล้ๆเขียนรหัสจดรหัสไว้เด้อเขียนรหัสจดรหัสไว้นะจ๊ะเอากระดาษมานะจ๊ะแล้วก็แคปภาพด่วนๆเลยมีคนนึงจัด25ใบเทาเหลือ20ใบเทาให้อยู่จบไลฟ์แล้วคือจบเลยอ่ะคนต่อไปคนนี้คนที่6คนที่7
ตัวน้อยไป
ตัวน้อย น่าจะตัวน้อยนี่แหละครับยังไม่โชว์ตัวครับผมตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยครับ5323นะครับสำหรับคนนี้นะครับน้องคนนี้5323ตัวเล็กมาก นะครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เป็นน้องผู้ชายใครชอบสไตล์แบบหน้าถนอมนะครับผมหน้าถนอมวันนี้มาที่25ใบเทาให้หมดเลยนะครับ25ใบเทาให้หมดเลยคนนี้ตัวเล็กมากดูหน้าตาดูคิ้ว ดูหน้าตาดูคิ้ว25ใบเทาครับ25ใบเทาครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับโอ้โห น่ารักขนาดนี้ไหวไหมเนี่ย น่ารักจังเลยถ้าได้จะมาชมเด็กๆนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับผมก่อนเข้ามาชมเด็กๆตอนนี้มีน้องคนนี้เท่านั้นที่25ใบเทาแต่ในไลฟ์นี้ผมให้20ใบเทานะครับใครจะรับเลขแคปได้เลยนะครับต้องแคปภาพด่วนๆเลขรหัสอะไรเลขรหัส5321นะครับ5321เป็นน้องผู้ชายวัย2เดือนนะครับ5321เป็นน้องผู้ชายวัย2เดือน25ใบเทาจัดให้แค่20ใบเทาเฉพาะในไลฟ์นี้แต่ถ้าจบไลฟ์แล้วไม่ให้แล้วนะจบไลฟ์แล้วไม่ได้แล้วนะครับคนนี้นะจบไลฟ์แล้วไม่ได้แล้วจบแล้วคือจบเลย นะครับจบแล้วก็คือจบก่อนเลยนะครับสำหรับคนนี้จาก25ใบเทาเหลือ20ใบเทาเท่านั้นนะครับอ่ะคนนี้มาต่อแล้วมาต่อกับตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยอ่ะตัวเล็กตัวน้อยน่ารักจังเลยครับ เป็นน่ารักน่ารักเป็นน่ารักน่ารักเป็นน่ารักดุ๋งดิ่งเป็นน่ารักดุ๋งดิ่งไม่น่ารักดุ๋งดิ่งน่ารัก คนนี้หน้าสั้นสวยนะครับผมหน้าสั้นได้เรื่องเลย หน้าสั้นดีเลยเห็นไหมครับ25ใบเทา จัดไปแค่20ใบเทาเท่านั้น จัดไปแค่20ใบเทาเท่านั้นจาก25ใบเทา นี่ แล้วดูน่ารักกลมๆเลย นะครับไลค์ให้เห็นตัวจริงๆเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องดูรูปดูอะไรทั้งนั้นนะครับดูความเป็นจริงได้เลยเห็นไหมสวยน่ารัก25ใบเทานะครับ 25 ใบเทาอ้าว เดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายด้วยเกรดโชว์ให้ดูกันบ้าง1คนนะครับปิดท้ายด้วยเกรดโชว์ให้ดูกันบ้าง1คนนะคนนี้น้องผู้ชายนะครับคนนี้น้องผู้ชายนะขอเกรดโชว์คนนี้หน่อย เกรดโชว์คนนี้หน่อยมองเหมียมมองเหมียมหมดแล้วขนสวยมาก ขนฟูฟูนะหักหัก ขนฟูขนดีนะหัก ฉีดสเปรย์พอยตันก่อนหวีทุกครั้งนะครับตัวสเปรย์พอยตัน320 บาทอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คนสุดท้ายขอเป็นเกรดโชว์สำหรับเซตนี้ ท่านใดจะมาขอแคตตาล็อกนะครับดูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับของเรามีแคตตาล็อกให้ชมกันด้วย นะครับของเรามีแคตตาล็อกให้ชมกันด้วยนะครับมีแคตตาล็อกให้ชมกันด้วยเพราะเราจริงๆเราไม่ได้มีน้องแค่นี้ คนนี้จ้าเกรดโชว์นะครับคนนี้เกรดโชว์นะครับคนนี้เกรดโชว์นะครับจัดไปที่48ใบเทาเบาๆเท่านั้นเอง48ใบเทาเราได้หน้าขนาดนี้คิ้วขนาดนี้เหมือนตัวอะไรไม่รู้ สวยมากจริงๆนะครับผมสวยมากนะครับผม สวยมาก48ใบเทาคนนี้เป็นน้องผู้หญิง เป็นน้องผู้หญิงค่ะ เป็นน้องผู้หญิงเป็นลูกสาว ลูกสาวหน้าบานมาก48ใบเทาแล้วตัวเล็กด้วย ขนคือฟูไปไหนลูก ขนน้องคือฟูมากค่ะ48ใบเทาหน้าเป๊ะขนเป๊ะสวยเป๊ะขนาดนี้ใช้คำว่าไปดูน่ารักเนาะพอเป็นน้องเกรดโชว์ขึ้นมาก็จะเห็นความน่ารักได้ชัดเจนมากขึ้นครับมากกว่าน้องเกรดเลี้ยงเล่นแต่ถามว่าน้องเกรดเลี้ยงเล่นขี้เหร่มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับเลี้ยงใช้ได้เลย ไม่ได้ขี้เหร่เลี้ยงใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมติ้ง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 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ได้ตั้ง1แชร์แล้วนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ได้1แชร์เรียบร้อยแล้วใครจะเป็นแชร์คนที่2นะครับถ้าเดี๋ยวจะแชร์เป็นคนที่2กดได้เลยลูกศรอยู่ด้านล่างนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนนี้จะเป็นสี silver สีเงินเงินแบบนี้เป็นน้องผู้หญิง48ใบเทา ซึ่งหน้าสั้นหน้าสวยมากๆนะครับสั้นหน้าสั้นหน้าสวยนะครับดูดีเลย สั้นสวยแล้วก็ดูดีเลย เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ได้แค่บำรุงแค่ขนนะครับตัวนี้บำรุงข้อสะบ้าเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องข้อสะบ้าอย่าลืมให้มาใช้ตัวนี้ ใครที่น้องยกขาอย่าเพิ่งไปผ่าตัดครับมาใช้ตัวนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปผ่าตัดมาใช้ตัวนี้ก่อน please แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตเปลี่ยนนะครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตเปลี่ยนนะครับผมตัวคิวออยตัวนี้นะครับเป็นวิตามินบริสุทธิ์แบบ 100% นะครับเป็นวิตามินบริสุทธิ์แบบ 100% เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงต่อตับและไตในระยะยาวแน่นอนนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย ผู้หญิงสีขาวสวยๆเกรดโชว์จะมีช่วงไหนบ้างครับจริงๆก่อนหน้านี้มีนะครับแต่ได้บ้างไปหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้จะมีนะครับ รอติดตามเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอน คนนี้แจ่ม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 เลยจัดเลยจัดโดยด่วนนะครับถ้าจบไลฟ์แล้วไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าจบไลฟ์แล้วไม่ได้แล้ว จอยโทรศัพท์พี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับผมมาวันนี้โชว์เกตเลี้ยงเล่นกันล้วนๆเลยนะครับ